มาเด้อค่ะกินไส้กรอก ไส้กรอกไก่ มันก็เป็นไส้กรอกยาวๆนี่แหละค่ะเอาไปต้มแล้วทำไมมันแตกอย่างนี้ไม่รู้ <laughs> ว่าจะเอามาทำยำ น้ำจิ้ม อืม ถ้าเก็บมานานๆไม่เฟื่อนเท่าไหร่ แต่ถ้ากินสดเฟื่อน อืม แล้วชอบกินต้นมันนะ ต้นเนี้ยใส่ ใส่แกงอ่อมอร่อยมาก
T-Man, T,
ทำทำสลัดก็ได้
T-Man, T, T-Man's in there on the phone. T-Man on the phone. What's this bag here, boss? Then either. Oh, I get some.
ที่เขาทำยำนะ ต้มนานไปหน่อย ไส้กรอกแฟรงค์ อร่อย ไว้จะเอามาทำยำ ไม่รู้เขาปลูกยังไง ได้งามมากเลยเนี่ย ทำไมเขาต้องติดติดใบมาด้วย มันต้องติดใบมาด้วยนะไม่ติดใบไม่รู้จะมัดยังไง อร่อย มันไม่เฟื่อนถ้าถ้าเราปลูก เรางงเราปลูกกินเองเราปลูกอะหัวงามหัวชมพูงาม งงที่ปลูกปลูกแล้วไม่กิน ปลูกแต่กินใบเท่านั้น น้ำจิ้มหอยอันนั้นแหละค่ะ น้ำจิ้มหอยนางรม อร่อย ภายนี้เขากินเล่นเฉยๆก็ได้ ไม่ต้องจิ้มก็ได้ มันเหมาะที่จะเอาไปทำยำ เข้ากันมาก กับแรดิชอ่ะ เขาใส่ผักสลัดกินนะ ใส่สลัด เชือนเชือน ตั้งแล้วก็ ขอบมันก็จะเป็นแดงๆไง มันก็เลยสวย เนี่ย เขาจะหั่นเป็นแบบนี้ไง หั่นทั้งลูกอ่ะ แล้วขอบมันก็จะแดงๆ มันก็เลยสวย หาคลิปลงค่ะ อร่อย